สาธุครับท่านวัชรีมีบุญอเนกผู้เดินมรรคในระดับชั้นอเนชา นะครับตอนนี้ก็บรรลุพระสกทาคามีผลกำลัง เดินมรรคในระดับพระอนาคามีผลไม่ทราบอาการทางจิตของท่านเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะน้อมน้อมกราบอนุโมทนาสาธุค่ะน้อมน้อมกราบขอโอกาสค่ะท่านอาจารย์ค่ะ อาการทางจิตของข้าพเจ้ามีความเข้าใจในวิชาของพระพุทธองค์เพิ่มขึ้นนะคะ คือเมื่อก่อนนี้ก่อนจะเข้าสู่ระบบสัพปริสภูมิ ระบบภูมิแห่งสัตบุรุษ สัตบุรุษอะค่ะแล้วก็ระบบที่ว่าจะทำให้นิวรณ์ห้าหลับไป
สมตนิยาม
ตรงนี้ เอาเข้าสู่ ระบบสัมมตนิยามก่อนแล้วก็เข้าสู่ระบบสัพปริสภูมิระบบภูมิแห่งสัตบุรุษ ก็จะได้จิตปราโมทย์อันนั้นนะคะซึ่งวิชาก็ยังไม่เข้าใจวิชาพระพุทธองค์ดีแต่ตอนนี้ค่ะพอเข้าใจแล้วแล้วก็ทราบชัดรู้ชัดซึ่งรูปเหตุเกิดแห่งรูปความดับแห่งรูป ปฏิปทาอันให้ถึงความดับแห่งรูปคุณแห่งรูปโทษแห่งรูป แล้วอุบายเครื่องสลัดแห่งสลัดออกแห่งรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเนตังมะมะเนโสหัสมินะเมโสอัตตาตรงนี้ตรงนัยยะตรงนี้ค่ะทราบชัดมากยิ่งขึ้นทำให้เป็นข้าพเจ้าก็เพิ่งเข้าใจค่ะคำว่าคุณวิเศษที่ท่านอาจารย์บอกข้าพเจ้าว่ามีคุณวิเศษตรงนี้ค่ะเกิดคุณวิเศษตรงนี้เองที่เป็นความทราบชัดขึ้นเรื่อยๆแบบนี้ค่ะด้วยการดับผัสสะด้วยมรรคทีสี่องค์ธรรมค่ะ
ครับแล้วมีอินทรีย์ประชุมลงไหม
มีอินทรีย์ประชุมลงค่ะด้วยความสัตตินทรีย์ให้ประชุมลงด้วยความน้อมใจเชื่อยังวิรินทรีย์ให้ประชุมลงด้วยความประคองไว้ยังสตินทรีย์ให้ประชุมลงด้วยความเข้าไปตั้งไว้ยังสมาธินทรีย์ให้ประชุมลงด้วยความไม่ฟุ้งซ่านยังปัญญินทรีย์ให้ประชุมลงด้วยความเห็นตรงนี้ค่ะตรงนี้มีประชุมลงแบบเห็นได้ชัดด้วยองค์ปัญญา ที่ทราบชัดในวิชาพระพุทธองค์อะค่ะ อย่างเช่น ข้าพเจ้าเมื่อก่อนนี้เข้าใจว่าคำว่าดับผัสสะแล้วอะค่ะด้วยมรรคสีสี่องค์ธรรมวิญญาณก็จะไม่มาหาเราอีกวิญญาณเก่าไม่มาหาอีกแล้วก็วิญญาณใหม่ก็ไม่หาอีกแต่ไม่ใช่ค่ะด้วยความเป็นจริงค่ะทราบชัดมากขึ้น ก็คือเราต้องอยู่ในโลกธรรมแปดในระหว่างวันนะคะที่เราดับผัสสะด้วยมรรคสีสี่องค์ธรรมและแทงตลอดในสมาธิ เราก็ยังเห็นอยู่รู้อยู่ในเห็นวิญญาณอยู่อะค่ะเวลาเราฟังเสียงก็มากระทบอยู่ดีเพียงแต่ว่าเรารู้แล้วเราก็ดับเราไม่เอาเท่านั้นเองเขาก็ไปปรุงแต่งกับสัญญาเวทนาวิตกไม่ได้ แล้วเวลาเราไปเดินมรรคแบบนี้ค่ะ เรา ช่วงระหว่างวันถ้าเราทราบชัดด้วยองค์ปัญญาแบบนี้แล้วซึ่งอินทรีย์ห้าประชุมลงแบบนี้แล้วอะค่ะ ก็จะทำให้กายเบาจิตเบาก็จะอยู่ในช่วงงดงามใน ก็จะอยู่ในช่วงงามในเบื้องต้นอยู่แบบนี้ค่ะท่านอาจารย์และเวลาเราจะไปเดินมรรคบนอาสนะอะค่ะทำให้ตรงนี้ค่ะก็สามารถงามในท่ามกลางต่อไปได้แล้วก็เข้าใจไปแทงตลอดในสมาธิด้วยความศรัทธาเชื่อมั่นไม่หวั่นไหวไม่คลอนแคลนที่มีองค์อินทรีย์ห้าตรงนี้ค่ะทำให้ก็ค่อยๆก็ไปทราบชัด ในการเดินมรรคธรรมก็ไหลไปสู่ธรรมสอดคล้องกันนะคะ จากงามใน เบื้องต้นงามก็มางามในท่ามกลาง ธรรมก็ด้วยความสอดคล้องกันค่ะธรรมเขาก็จะไหลไปทีนี้การไหลไปในแต่ละระดับฌานนะคะ ช่วงข้าพเจ้าจะเล่าตรงนี้ไปก่อนนะคะธรรมเขาจะไหลไปชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามแบบนี้ค่ะ ด้วยความที่มีองค์อินทรีย์ห้าประชุมลงอะนะคะ ช่วงที่มีเวทนาสามอะค่ะทุกครั้งผู้เดินมาผู้รู้อยู่ผู้เห็นอยู่ก็จะ อินทรีย์ข้างในอะค่ะ สังขารข้างในจะปรุงแต่งด้วยเวทนา สัญญาเวทนาและวิตกมากมายแล้วก็มีชาลือสีด้วยทำให้เกิดความทุรนทุรายเวลาเกิดมีเวทนาสามอะค่ะตรงนี้ค่ะแต่ช่วงนี้ค่ะที่ว่าเข้าใจมากขึ้นแล้วอินทรีย์ห้าประชุมลงแล้วก็มีความศรัทธาต่อพุทธองค์แล้วก็ทำให้ตรงนี้ค่ะมีคุณวิเศษมีทรงฌานเอาไว้ทำให้เวทนาสามก็กลับเป็นว่าเป็นเรื่องปกติไปสำหรับผู้เดินมรรคขณะเดียวกันนะคะที่มีเวทนาสามก็ยังคุมไว้ด้วยมีสภาพธรรมที่ว่า มีความเย็นๆอยู่สัมผัสให้ด้วยค่ะท่านอาจารย์คุมอยู่อีกชั้นหนึ่งด้วยค่ะข้าพเจ้าก็เกิดความมหัศจรรย์ในจิตที่ว่าข้าพเจ้าได้รับอนุสาสนีปาฏิหาริย์ของพระพุทธองค์อะค่ะได้เกิดกับข้าพเจ้าแล้วค่ะ ที่ข้าพเจ้าได้เข้าใจมาเป็นลำดับลำดับซึ่งสอดคล้องกันนะคะจะขาดช่วงใดช่วงหนึ่งไม่ได้จะไปงดงามอยู่ๆไม่งดงามในเบื้องต้นจะไปท่ามกลางก็ไม่ได้จะไปที่สุดก็ไม่ได้แต่ตอนนี้ค่ะข้าพเจ้ามีองค์ปัญญามากขึ้นทำให้ข้าพเจ้าก็ได้แยกแยะแล้วได้สัมผัสด้วยธรรมพระพุทธองค์แบบนี้ค่ะท่านอาจารย์แล้วก็สุดท้าย ข้าพเจ้าก็สภาวะธรรมตรงนั้นก่อนที่จะไหลไปเวทนาสามเขาก็ได้ลมดับเป็นช่วงๆอะค่ะแต่สุดท้ายแล้วที่เพิ่งออกมาค่ะก็ได้ มีข้อที่ยังไม่ทราบชัดอะค่ะก็ได้นำกลับมาค่ะน้อมกราบ ถามท่านอาจารย์ค่ะก็อยู่ในช่วงธรรมวิชยะอะค่ะต่อไปตรงนี้ค่ะ คือข้าพเจ้าก็ยังเข้าใจเพิ่งเข้าใจทราบชัดว่าผู้นำจิตอะค่ะผู้นำจิตสำคัญมากๆค่ะจะสำคัญมากๆเลยถ้าไม่มีอะค่ะตรงนี้ผู้เดินมาก็จะ ไม่ทราบสภาวะข้างในเป็นอย่างไรและจะไม่ทราบจะไปถามใครคือจะต้องกลับมาสอบถามผู้นำจิตก็คือท่านอาจารย์ผู้นำจิตองค์สัทธาธิมุตเนี่ยค่ะที่มีเมตตาบอกสอนทุกวันทุกวันทำให้ข้าพเจ้าได้เกิดสิ่งสี่ห้าประชุมลงด้วยแบบนี้ค่ะท่านอาจารย์ค่ะทีนี้ข้าพเจ้าก็ยังต้อง เกิดอะไรขึ้นก็ยังค่อยๆทราบชัดไปเรื่อยๆแล้วก็วันรุ่งขึ้นก็มาน้อมกราบเรียนถามท่านอาจารย์ค่ะก็อยู่ในช่วงธรรมวิชยะเพื่อจะเดินไปให้ถึงที่สุดแห่งทุกข์แบบนี้ต่อไปค่ะท่านอาจารย์ค่ะน้อมกราบสาธุค่ะท่านอาจารย์ค่ะ
สาธุ แล้วสภาวะที่ท่านทราบชัดรู้ชัดใน สภาวะที่ลมอัสสาสะปัสสาสะดับเป็นยังไงบ้างครับ
ช่วงที่ดับอะค่ะก็แป๊บเดียวค่ะนะคะสภาวะธรรมล่าสุดคือแป๊บเดียวเวลาแป๊บเดียวเกิดแป๊บเดียวเขาก็สักพักหนึ่งทรงอยู่ตรงนั้นก็เกิดเป็น
พระอนาคามี
ธรรมไหลไปสู่ธรรมของข้าพเจ้าอีกแบบนี้ซึ่งข้าพเจ้าช่วงนั้นก็ไม่ได้ทราบชัดว่า แบบนี้แบบนี้ค่ะก็ยังเป็นวิญญาณที่เข้ามาอยู่แล้วข้าพเจ้าทำให้ข้าพเจ้าก็ทราบอยู่ว่า นั่นแหละที่ท่านอาจารย์ให้ทำข้อธรรมของให้ข้าพเจ้าฟังว่าเมื่อก่อนนี้ค่ะ เหล่าฤาษีอะค่ะที่ว่าทรงฌานโดยที่ไม่ได้ใช้วิชาของพระพุทธองค์ค่ะก็ทรงฌานอยู่อย่างนั้นซึ่งขัดกับหลักความเป็นจริงซึ่งมนุษย์เราอะซึ่งเกิดมาแล้วในบนโลกใบนี้ซึ่งต้องมีชีวิตซึ่งต้องมีชีวิตเป็นปัจจัยต้องมีทานข้าวต้องมีลมหายใจต้องมีที่อยู่อาศัยแบบนี้ค่ะซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ที่จะทรงฌานแบบเหล่าฤาษีมาก่อนนี้ค่ะ ก็ทำให้เข้าใจว่า ก็ต้องอยู่อย่างนี้แล้วก็ดับด้วยวิองค์ด้วยก็ต้องใช้วิชาของพระพุทธองค์คืออาวุธของพระพุทธองค์อะค่ะด้วยการดับผัสสะด้วยมรรคสี่องค์เท่านั้นแหละวิญญาณก็ยังต้องเกิดอยู่สัญญาเวทนาและวิตกก็เป็นของเขาเช่นนั้นซึ่งเป็นกรรมเก่าเราก็ทราบแล้วหรือจะอยู่ด้วยกรรมใหม่ก็ต้องมีสัญญาเวทนาและวิตกเพื่อให้สมบูรณ์ในการอยู่ในโลกธรรมแปดแบบนี้ค่ะเพียงแต่ไม่ให้วิญญาณกันสัญญาเวทนาวิตกมาจับกันเพื่อให้ลงไปอยู่ในเกลียวน้ำวนคือนิวรณ์ห้าแบบนี้ค่ะท่านอาจารย์ข้าพเจ้าก็ได้ทราบชัดรู้ชัดซึ่งรูปเหตุเกิดแห่งรูปความดับแห่งรูปปฏิปทาอันให้ถึงความดับแห่งรูปคุณแห่งรูปโทษแห่งรูปและอุบายเครื่องสลัดออกแห่งรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเนตังมะมะเนโสหัสมินะเมโสอัตตาข้าพเจ้าเข้าใจเลยค่ะตรงนี้ค่ะว่าทราบชัดต้องเป็นแบบนี้ค่ะท่านอาจารย์เพราะว่าได้ไปแสดงออกเขาจะได้วิชาตรงนี้ค่ะไปแสดงตอนที่เราเดินมรรคด้วยค่ะท่านอาจารย์เพราะฉะนั้นการเดินมรรคสำคัญมากๆเพราะว่าทำจากในก็ไหลไปสู่นอกนอกก็สู่ในแล้วก็นอกก็ไปสู่นอกอีกทีหนึ่งเป็นแบบนี้ค่อยๆเข้าใจเป็นแบบนี้ขึ้นมาลำดับลำดับค่ะท่านอาจารย์ค่ะน้อมน้อมกราบอนุโมทนาสาธุค่ะท่านอาจารย์
สาธุครับเมื่อท่านเข้าไปเพ่งนะ ด้วยปัญญายิ่ง
ค่ะ
โดยความเป็นธาตุโดยความเป็นอายตนะ ด้วยความเป็นปฏิจจสมุปบาทจึงทำให้ท่านทราบชัดรู้ชัดในความเป็นจริง นะครับในองค์ธรรมปฏิปทานสี่ เพราะฉะนั้นกายของท่านจึงเริ่มเบาขึ้นเบาขึ้นเบาขึ้นเนาะ
ค่ะท่านอาจารย์
ในความรู้สึกนะก็ลมเริ่มลมที่หยาบก็จะเริ่มละเอียด ละเอียดมากขึ้นมากขึ้นเบาขึ้นเบาขึ้นจนในที่สุดลมอาสาสะปัสสาสะก็ดับไป เมื่อลมอาสาสะปัสสาสะดับก็แสดงว่ามีอุเบกขาเป็นเหตุให้สติบริสุทธิ์ เพราะฉะนั้นในองค์อุเบกขา ที่ดับ และเป็นเหตุให้สติบริสุทธิ์ นะครับก็ได้มาจากการสะสม อินทรีย์ทั้งระบบ ในองค์โพธิปักขิยธรรม37ซึ่งรวมมาเป็นหนึ่งนะครับถึงจะเกิดสภาวะนี้ได้ นะครับเพราะนั้นจึงมีนิโรธนัยยะที่1นิโรธนัยยะที่2และนิโรธนัยยะที่3ที่มีการสะสมสะสมสะสมในองค์อุเบกขา นะครับเดิมทีในการสะสมก็ สะสมในระดับต้นๆก็อยู่ในสัมมาประธาน4อิทธิบาท4นะครับเข้ามาสู่ระบบ เข้ามารวมเอาอินทรีย์5พละ5เข้าไป นะครับเข้ามารู้ชัดทราบชัดในองค์อริยมรรคมีองค์8จนกระทั่งเข้ามาองค์สัมโพชฌงค์ แล้วก็เข้าสู่องค์สติปัฏฐาน4เพราะนั้นเขาจะวนรอบของเขาอยู่อย่างนี้วนอยู่นี้วนนี้จนกระทั่ง ทั้งหมดรวมเป็นหนึ่งเมื่อรวมเป็นหนึ่งแล้วองค์สติปัฏฐาน4คือองค์อมตะถึงจะปรากฏ นะครับนั่นก็คือองค์นิพพานนั่นก็คือองค์ สภาวะที่เรียกว่าวิมุตติหรือความเป็นอริยะหรือผู้คงที่ หรือผู้รู้อยู่ผู้เห็นอยู่ นะครับนั่นก็คือกายทิพย์ นะครับเมื่อปรากฏนะครับปรากฏชั่วขณะปรากฏชั่วขณะเมื่อเขามีความชำนาญจิตจะไม่ปรากฏนาน แป๊บเดียว นะครับเพียงแต่ว่าให้ท่านนะผู้เดินมรรคเนี่ยทราบ นิดนึงปุ๊บแล้วเขาก็จะหายไปแล้วพอหายปุ๊บเขาก็จะเข้าสู่สภาวะเดิมๆที่ในอยู่ในปัจจุบันก็จะกายเบาจิตเบาโล่งโปร่งเย็นสบาย แต่พระองค์จึงใช้คำว่าละสุขละทุกข์ละพิชาและโทมนัส เสวยสุขด้วยนามกายนั่นก็คือผ่านแล้วจบหมดแล้ว ถ้าเกิดอาการอย่างนี้ก็คือจบแล้วผ่านแล้วแต่ว่าผู้ที่ยังไม่เคยก็จะไม่ทราบ นะครับ ของท่านมีลักษณะเป็นแบบนี้หรือเปล่าครับ
ข้าพเจ้าได้ทราบชัดตรงนี้ขึ้นจากแต่ก่อนมากเลยค่ะท่านอาจารย์ แล้วก็ทราบว่า อยู่ๆระหว่างวันน่ะเขาวิญญาณไม่สามารถมาทำอะไรเราได้เพราะเราไม่ได้ไปปรุงแต่งอะไรเลยทำให้เราก็กายเบาอยู่นั้นไม่หนักคือไม่หนักไม่เครียดค่ะความไม่เครียดเนี่ยก็คือ ถ้าแค่มนุษย์ โลกธรรมแปดเขาเรียกความเครียดอ่ะตรงเนี้ยไม่มีทำให้กายเขาเบาจิตเบาก็ส่ง จิตเบาก็ทำให้กายส่งผลให้กายเบาด้วยทำให้อยู่เป็นสมาธิวิเวกแบบนี้ค่ะสมาธิ ลมก็จะเบาๆเบาๆแบบนี้ค่ะเขาจะสามารถดับได้ตลอดถ้ามีทรงฌานอยู่แบบนี้ค่ะที่ว่าเข้าใจและทำว่าสามารถดับได้ทั้งกลางคืนและกลางวันค่ะเพราะเราทรงฌานอยู่แบบนี้เพราะข้าพเจ้าทรงฌานอยู่แบบนี้ค่ะท่านอาจารย์
สาธุ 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 นะครับ
สาธุ
นี่ก็เท่ากับท่านได้บรรลุธรรมในระดับพระสกทาคามีผลแล้วก็พระอนาคามีผลเพียง ธรรมละ24ชั่วโมง นะครับ พระสกทาคามีผลก็ใช้เวลาประมาณ24ชั่วโมงพระอนาคามีผลก็ใช้เวลาประมาณ24ชั่วโมง โดยนัยยะ ที่1นัยยะที่2และนัยยะที่3แล้วตอนนี้ท่านรู้สึกยังไงบ้างครับ
พระเจ้ามีความวิเวก สงบอยู่ข้างภายในค่ะท่านอาจารย์แล้วก็มองเห็นโลกก็ เขาเป็นเงียบๆเขาก็อยู่ของเขาแบบนั้นไม่สามารถ ต่างคนต่างอยู่แบบนี้ค่ะลืมตาก็เฉยๆไม่ได้มีความ สะทกสะท้านอะไรแบบนี้ค่ะท่านอาจารย์แต่เมื่อก่อนไม่อยู่ในกายคตาสติค่ะกายเราอยู่อย่างนี้แต่จิตเราอะไปปรุงแต่งไปคิดเยอะแยะเลยค่ะว่าเดี๋ยววันนี้ต้องอย่างนี้อนาคตต้องเป็นแบบนี้ไปต่อเลยค่ะท่านอาจารย์เพลินเพลินไปเลยค่ะ แล้วก็ไม่ได้กายเบาเลยค่ะจิตก็ไม่ได้คือจิตก็ไปอยู่แล้วเพราะเราไปปรุงแต่งขณะเดียวกันทราบแล้วเขาจะอยู่เฉยๆของเขาเห็นก็เห็นไปได้ยินก็ได้ยินไปอย่างนี้ค่ะท่านอาจารย์ค่ะ
ก็เป็นสักว่านะ
ค่ะ ว่า
สาธุเก่งมากนะครับอันนี้ก็ท่านวัชรีมีบุญนั่นเองผู้บรรลุ พระอนาคามีมรรค มุ่งสู่พระอนาคามีผลจนกระทั่งเป็นผลที่บริบูรณ์นะครับ ก็เดี๋ยวก็จะขึ้นทำยถาภูตญาณสมาธิสืบไป นะครับหลังจากท่านบรรลุพระอนาคามีผลแล้วเราก็จะให้เวลาท่าน10วัน นะครับที่จะ ต้องเดินมรรคยถาภูตญาณสมาธิยถาภูตญาณทัศนะและชั้นอเนยชาไหวไหมครับ
ข้าพเจ้ามีทรงฌานอยู่แล้วข้าพเจ้า ก็ไม่คงไม่ใช่ปัญหาข้าพเจ้าค่ะท่านอาจารย์ค่ะเพราะบางส่วนได้บอกไปแล้วค่ะน้อมกราบสาธุค่ะ
สาธุนะครับก็เดี๋ยวก็จะขึ้นทำให้ใหม่ทั้ง ธรรมของยถาภูตญาณสมาธิยถาภูตญาณทัศนะและชั้นอเนชาเพื่อเข้าสู่ระบบ นะ อย่างถูกต้องนะครับมีอะไรจะกล่าวเพิ่มเติมไหมครับท่านวัชรีมีบุญนั่นเอง
ข้าพเจ้าต้องนอบน้อมขอโอกาสน้อม กราบอนุโมทนาสาธุท่านอาจารย์ค่ะ ถ้าแต่ละฌานที่ท่านอาจารย์ไม่ให้วิชาค่ะวิชาทั้งที่เป็นอวิชชาที่องค์เป็นอวิชชาท่านอาจารย์ทดสอบข้าพเจ้า อยู่หลายหลายวาระหลายข้อเลยค่ะท่านอาจารย์ เมื่อก่อนนี้ข้าพเจ้าเกิดแล้วก็ไม่ดับไม่สละคืนธรรมข้าพเจ้ายังปรุงแต่งต่อแต่ตอนนี้ที่ข้าพเจ้าได้บรรลุธรรมขึ้นมาข้าพเจ้าเข้าใจแล้วค่ะมองไปว่าตรงนั้นนะคะเป็นวิชาจริงๆท่านอาจารย์ถึงเอามาชี้ว่าตรงนี้แหละคือองค์ไม่ดีตรงนี้องค์ดีตรงนี้จะสัมพันธ์แบบนี้แล้วตรงนี้เขาจะมากลับมาย้อนกลับเรา ทำลายเราอย่างไรเป็นแบบนี้ค่ะท่านอาจารย์ แล้วก็มีความเมื่อก่อนนี้ไม่เข้าใจก็จะมีความเจ็บแสบปวดร้อนทุรนทุรายอยู่ตลอดค่ะพอมาได้วิชาแล้วท่านอาจารย์ให้ธรรมวิชยะแล้วข้าพเจ้ามีอินทรีย์ห้าประชุมลงแล้วอ่ะข้าพเจ้าก็ยังต้อง น้อมกราบแทบเท้าท่านอาจารย์ค่ะถ้าไม่มีตรงนั้นนะคะที่วาระที่ถูกทดสอบอะค่ะข้าพเจ้าก็ยังไม่ได้มีองค์ปัญญาที่แข็งแกร่งแบบนี้ค่ะเพราะจะเห็นชัดเลยค่ะท่านอาจารย์แต่ละวาระนี่เห็นชัดด้วยเลยนะคะค่ะท่านอาจารย์จะไม่ให้ข้าพเจ้าได้เกิดความชอบอย่างนี้ค่ะให้มีความไม่ชอบมากที่สุดอะค่ะแล้วก็ค่อยๆบอกแต่ละข้อธรรมตรงนี้ค่ะที่ข้าพเจ้าได้เกิดเร็วตรงทรงฌานตรงที่มีคุณวิเศษตรงนี้ค่ะที่ข้าพเจ้าได้ทราบข้อแตกต่างอะนะคะค่ะน้อมกราบแทบเท้าท่านอาจารย์นะคะน้อมกราบอนุโมทนาสาธุค่ะ ค่ะ
สาธุครับเอาเชิญครับ
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญก็คือว่าเวลาฟังอะไรอยู่ในคลิปอะค่ะเป็นประโยชน์หมดแต่ว่า ต้องสละคืนธรรมอะค่ะจะเก็บเอามาเป็นสัญญาไม่ได้ตรงนี้สำคัญที่สุดเมื่อก่อนนี้ข้าพเจ้าก็เป็นแล้วก็ที่สุดก็คือต้องอ่านพระสูตรที่ท่านอาจารย์ได้สั่งสอนข้าพเจ้าไม่เข้าใจไม่เข้าใจก็ต้องดับแต่ให้อ่านไปก่อนแล้วสุดท้ายอะวิชาของผู้ตรงจะเป็นแบบนี้แล้วเดี๋ยววันข้างหน้าค่ะ ถึงจะกลับมาทราบเองไม่ใช่เรียนเหมือนกับวิชาทางโลกค่ะวิชาทางโลกจะต้องจำไปเลยต้องทำไม่ได้แต่วิชาของพุทโธไม่ใช่ให้ดับ รู้แล้วก็ดับไม่รู้ก็ดับดับให้หมดแล้ววันหนึ่งอ่ะก็จะกลับมาได้องค์ปัญญาเองข้าพเจ้าก็ได้เกิดกับข้าพเจ้าแล้วค่ะเพราะฉะนั้นการอ่านพระสูตรค่ะที่ ท่านอาจารย์แต่ละท่านส่งเข้ามาค่ะที่มีความเมตตาส่งเข้ามาตรงนี้ค่ะก็ต้องอ่านค่ะเพราะท่านอาจารย์องค์ผู้นำจิตองค์สถาธิมุตได้จัดกรอบไว้สมบูรณ์แบบแล้วค่ะที่ได้ขีดกรอบเพราะฉะนั้นทุกอย่างที่อยู่ในทั้งห้องอริยสินขันธ์ก็ดีอยู่ในห้องอวิชชาดับก็ดีค่ะมีผลทั้งนั้นเลยค่ะที่ท่านอาจารย์ได้ขีดกรอบมาให้ดำเนินการมาเรียนรู้ธรรมของพระพุทธองค์เป็นแบบนี้ค่ะค่ะข้าพเจ้าขอน้อมน้อมกราบแทบเท้าท่านอาจารย์นะคะน้อมน้อมกราบอนุโมทนาสาธุค่ะ
สาธุแล้วอีกนิดนึง ทำพระอนาคามีผลท่านบรรลุในขณะไหนครับเดินยืนนั่งนอนถึงกินพูดคิดทำเขียนหรือขณะทำงาน
ข้าพเจ้าตรงนี้ที่ว่าจะทราบชัดเพิ่งข้าพเจ้าเพิ่งจะได้ออกจาก อาสนะมาค่ะท่านอาจารย์ ตรงนั้นอยู่ในช่วงที่ว่าลมดับเป็นระยะระยะค่ะแต่สุดท้ายค่ะ ก็ยังอยู่ในความที่ว่าอยู่ในเวลาที่มากเกือบ2 ชั่วโมงกับท่านอาจารย์ที่ทรงฌานแล้วก็เกิด อทุกขมสุข อยู่อย่างแบบนี้ค่ะแล้วก็อุเบกขาสุดท้ายอยู่ในช่วงอุเบกขายังไม่ได้ลมดับดีแต่ไม่ได้มีความทุรนทุรายแล้วก็มีความมหัศจรรย์เกิดขึ้นด้วยอนุสาสนีปาฏิหาริย์ที่ข้าพเจ้าได้คุณวิเศษตรงนี้ค่ะท่านอาจารย์ เดี๋ยวข้าพเจ้าก็จะทำไหลไปสู่ธรรมมาสู่ภายนอกก็คือช่วงที่ข้าพเจ้าอยู่ตรงนี้ค่ะค่ะข้าพเจ้ายังไม่ได้สัมผัสถึงตรงนั้นค่ะท่านอาจารย์ค่ะ
สาธุ
แต่อยู่ด้วยความสงบระงับปานีเป็นธรรมชาติจากการมีคุณวิเศษตรงนี้ค่ะท่านอาจารย์ค่ะน้อมกราบอนุโมทนาสาธุ
เพราะฉะนั้นเรื่องของลมดับลมอัสสาสะปัสสาสะดับนะครับ ก็จะสามารถเกิดขึ้นได้ทั้งกลางคืนและกลางวันแล้วก็ได้ตลอดเวลาสำหรับ ผู้ที่มีคุณวิเศษแล้วก็เดินมรรคต่อเนื่องทั้งกลางคืนและกลางวัน นะครับเพราะฉะนั้น การดับของเขาจะเร็วยิ่งขึ้นจะเร็วต่อเนื่องนะครับไม่ใช่ว่าจะต้องอยู่ในอาสนะสามารถอยู่ได้ในกายคตาสติได้ตลอดเวลา นะครับด้วยความรวดเร็วมั่นคงถาวร นะครับจึงทำให้ผู้เดินมรรคเนี่ยเสวยสุขอยู่ที่นามกายตลอดเวลา นะครับไม่งั้นจะเสวยสุขอยู่ที่นามกายและทรงฌานตลอดไม่ได้นะครับ อันนั้นก็จะเป็นสภาวะที่ท่านจะต้องไปทราบชัดรู้ชัดในการต่อไป นะครับ เอาละครับถ้าไม่มีคำถามอะไรก็ขออนุญาตใช้เวลากับท่าน วัชรีมีบุญอเนกเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ
ข้าพเจ้านอบน้อมกราบแทบเท้าท่านอาจารย์นะคะน้อมน้อมกราบอนุโมทนาสาธุกับท่านอาจารย์น้อมน้อมกราบสวัสดีค่ะ
ครับสาธุครับสวัสดีครับ